ตลาดเทรด2ตลาดนะคะนั่นก็คือหลายคนนะ ค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek kok นะคะวันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่ามีความเปรียบเทียบระหว่างตลาดเทรด2ตลาดนะคะนั่นก็คือหลายคนนะคะก็จะถามมาว่าคือ เขาเรียกว่าเวลาเล็กเข้าไปเทรดเนี่ยนะคะโดยส่วนตัวเข้าไปเทรดส่วนใหญ่ก็จะไปที่ upbit เนาะทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าทำธุรกิจหรือว่าร่วมจอยกับธุรกิจของ kokplay ก็จะเอาเหรียญจากของ kokplay หรือว่าเหรียญ KOK เนี่ยออกมาจากที่นั่นนะคะแล้วก็เข้าสู่ตลาด KU นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าซื้อขายในตลาด KU แต่ช่วงจังหวะที่เราจะเอาเหรียญออกไปขายแล้วก็ผันออกมาเป็นเงินเอามาใช้เนี่ยนะคะเราจะต้องไปที่ตลาด upbit นะคะตลาด KU เนี่ยก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะคะเราเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็เข้าไปที่ KU Coin นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ประเทศเนาะพอเราเข้ามาเนี่ยนะคะเราอยากจะเช็คเหรียญใช่ไหมคะเราก็มากดเข้าตรงนี้ นะคะที่เขียนว่าชันทรงเนี่ยนะคะก็คือเข้ามามันก็จะมีเหรียญนะคะแล้วก็มีที่แน่ๆก็คือมีโลโก้ของมันเนี่ยนะคะแล้วก็มีชื่อเต็มแล้วก็ชื่อของเหรียญตัวย่อของเหรียญนะคะเราเข้ามาเช็คดู ตลาดนี้นะคะถือว่าเหรียญนะคะเหรียญ coin นะคะแล้วก็คือเหรียญคริปโตน่ะ เยอะมากทีเดียวค่ะนะคะมีเหรียญมั่งต่อเหรียญอะไรมั่งแต่ว่าความรู้เรื่องเหรียญนะคะว่าเราเหรียญเนี่ยนะคะก็คือใครเป็นผู้สร้างเริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ.เท่าไหร่แล้วก็สร้างมากี่เหรียญนะคะมูลค่าตั้งจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะมีเท่า เขาเรียกว่ามีเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะคะคนที่มีความรู้มากกว่าเราเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะก็เปิดช่องมาเยอะเลยสามารถที่จะไป ศึกษาได้เท่าที่รู้ๆนะคะที่เรา เขาเรียกว่าติดหูอยู่ประจำนะไปตลาดเทรดไหนก็จะหนีไม่พ้นเลยก็คือเรื่องของบิตคอยน์นะต่อมาก็เป็นอีทูเรียมนะคะแล้วก็เหรียญโพคาดอทเนี่ยค่ะ DOT เนี่ยค่ะก็ดังพอสมควรนะคะก็คือจะมีที่มานะคะว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหนสร้างมากี่เหรียญแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราก็จะมีของ KOK ด้วยคือตลาด KU เนี่ยคือเหรียญ KOK เนี่ยที่มันเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่เนี่ยก็คือตลาดมันอาจจะไม่กว้างแต่ส่วนใหญ่ที่ไปอยู่ในตลาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดที่มั่นคงนะคะก็จะมีเยอะมากเลย นะคะใครอยากจะดูอะไร นะออกมาแล้วก็เข้าไปสู่ที่ Market นะคะ กดไปที่ USD นะคะแล้วมันก็จะมีราคาเราสามารถที่จะเอาเหรียญจาก kokplay ของเราแล้ว KOK เนี่ยนะคะมาซื้อขายแล้วก็มาเทรดตัวอื่นได้ เพราะยังไงเราก็เขาเรียกว่ามีเหรียญปันผลจากkokplay อยู่แล้วนะคะคือเราได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะงั้นเราก็คือนอกเหนือจากที่เราเก็บเหรียญ KOK แล้วเราก็สามารถเอาเหรียญ KOK เนี่ยเอามาเขาเรียกว่ามาเทรดหรือว่ามาซื้อในราคาเหรียญตัวอื่นได้ด้วยเหมือนกันน่ะแต่ที่นี้คือที่นี่นะคะตลาดเนี่ยตลาด kuCoin เนี่ยนะคะเหรียญค่อนข้างเยอะกว่าตลาด upbit ค่ะ upbit นี่ก็จะมีข้อจำกัดนะคะ upbit เนี่ยกว่าเหรียญจะเข้าไปอยู่ใน upbit ได้ก็คือสแกนแล้วสแกนอีกนะคะก็เขาไม่เขาเรียกว่าถ้าไม่มั่นคงหรือว่าไม่แน่นอนหรือว่าไม่รู้ที่มาเนี่ยก็จะไม่ไปอยู่ในตลาด upbit นะคะแต่ถามว่าตลาดนี้ก็มั่นคงเหมือนกันตลาด KU ก็มั่นคงเหมือนกันแต่ว่าดูเหมือนเขากว้างนะคะก็คือรับเหรียญได้เยอะค่ะนะคะมีเหรียญที่มาเทรดอย่างเช่นว่าเราก็เรียกว่าอะไรนะ NB นะ NB ในตลาดเทรดของ upbit ไม่มีแต่ใน KU มีค่ะ อันนี้คือข้อต่างแต่ว่าข้อดีนะคะข้อดีก็คือมันมีเหรียญเยอะเราสามารถที่จะเทรดแล้วก็คือไม่ต้องไปตลาดไหนแค่อยู่ตลาดนี้ก็ครบเครื่องแต่ที่มันไม่ครบที่มันแตกต่างจากตลาด upbit นั่นก็คือมันไม่มีธนาคารรองรับค่ะ นะคะก็ได้แต่เทรดแล้วก็ส่งเหรียญไปที่อื่นถ้าเราจะไปขายเราก็ต้องอาศัยของ upbit เพราะ upbit เนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีธนาคารรองรับแต่ข้อเสียของมันคือไม่มีธนาคารรองรับแต่ว่าเอาเหรียญจากที่อื่นมานะคะเอาเหรียญจากที่อื่นคือมันเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นตลาดรองรับที่คนไหนที่เล่นแพลตฟอร์มของเหรียญประเภทนั้นประเภทนั้นประเภทนั้นนะคะก็สามารถที่จะส่งเข้ามาใน KU แล้วก็มาเทรดที่นี่ได้พอหลังจากที่เราอยากจะขายแล้วก็ผันเป็นเงินก็คือส่งออกจากที่นี่ไปสู่ตลาดอื่นได้นะฮะอันนี้คือข้อดีของเขาก็คือเหรียญเยอะแต่ข้อเสียก็คือไม่มีธนาคารรองรับนั่นเองค่ะทีนี้เราไปดูตลาด upbit ค่ะ นะคะพอเราเข้ามาที่ตลาด upbit นะคะ นี่ค่ะ นะคะ upbit นี่ก็คือข้อดีของเขาก็คือเขามีธนาคารรองรับที่เป็น K-Bank นะคะใครจะเอาเหรียญมาจากที่ไหนมาซื้อมาขายโอนเงินเข้าโอนเงินออกเนี่ยตลาดนี้ดีมากจะถามว่าเหรียญเยอะไหม มันก็เยอะพอสมควรค่ะก็มีแค่บางเหรียญเท่านั้นนะคะที่ไม่ได้อยู่ในตลาดของ upbit แต่ว่าข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็ข้อเสียก็คือนะคะคือมันสมัครได้เฉพาะ ID ที่เป็นคนเกาหลีแท้ๆนะคะก็คือจะคนต่างประเทศอย่างเราเนี่ย เราสมัครไม่ได้นะคะแต่ว่า upbit เนี่ยก็คืออย่างเช่นว่าคนที่อยู่ประเทศไทยมันก็จะมี upbit Thailand ในเกาหลีก็จะเป็น upbit ของเกาหลีนะคะหลาย ๆ ประเทศที่เขาเปิดเขาคือเขาให้สิทธิ์ประเทศนั้นๆค่ะของใครของมันนะคะประเทศนั้นๆเลย แต่ของเกาหลีนี่ก็สมัครได้เฉพาะ ID เกาหลี มีธนาคารรองรับก็เป็นธนาคารใหญ่ทีเดียวค่ะเป็น K-Bank นะคะคนไหนที่เล่นหุ้น คนไหนที่ส่งเหรียญเนี่ยคือเขาจะรู้จักธนาคารนี่คือมันก็จะมีความแตกต่างจากธนาคารทั่วๆไป ถ้าเราจะเปิดธนาคารนะคะธนาคารเขาภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าธนาคารอินเขาเรียกว่าอินบันนะคะก็คือเราต้องไปธนาคารแล้วก็ยื่นเอกสารแล้วก็เปิด แต่ธนาคารที่ลิงก์กับupbit เนี่ยก็คือทุกอย่างอยู่ในมือถือทั้งหมดเลยนะคะสมัครผ่านมือถือผ่านแอปเนี่ยค่ะก็คือมันจะลิงก์กันแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ได้เหมือนธนาคารปกตินะมีการถอนเงินเข้าถอนเงินออกนี่ปกติเลยนะคะก็คือเราก็จะเข้ามาดูในตลาดเทรดนี้นะคะตลาดหลักนะคะนี่เห็นไหมคะ K K R V A W นั่นก็คือเป็นวอนนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะซื้อในนามของ BTC ได้ก็คือ Bitcoin นะคะก็เข้ามาดูหน้าของ Bitcoin หรือว่าเราจะซื้อในนามของ USD ก็เข้ามานะคะก็คือสามารถที่จะเลือกได้เลย นะคะแล้วก็คือเราชอบอันไหนเราก็ติ๊กไว้นะคะก็คือเนี่ย มันก็จะมีนะคะมันมีกระเป๋ามีอะไรให้เก็บนะคะก็คือเราสามารถที่จะเทรดแต่ความต่างของจาก KU นั่นก็คือ KU เนี่ยไม่มีธนาคาร แต่ที่นี่นะคะของ upbit มีธนาคาร แต่ว่าของ KU มีเหรียญให้เทรดมากกว่า แต่ของ upbit ก็จะมีขีดจำกัด แต่ถามว่ามันก็ดีไม่ได้มีแตกต่างนะคะไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ซีเรียสนะคะอันไหนที่ เขาเรียกว่าอันไหนที่มีเราก็ไปเทรดอันที่ตลาดที่มีอันไหนที่ไม่มีก็มาเทรดที่ upbit ได้สบายสบายนะคะเพราะว่าเราซื้อเราขายเราโอนเงินเข้าแบบมันสะดวกค่ะ นะคะโดยส่วนตัวชอบ upbit นะคะเพราะว่ามันสะดวกมากในการทำโน่นทำนี่นะคะยกเว้นเหรียญที่เราอยากจะไอ้นี่เป็นเหรียญที่แบบดังๆ ไอ้นี่หน่อยน่าซื้อน่าเก็บอะไรเงี้ยก็จะไปที่ตลาด KU แต่ว่าโดยส่วนตัวจะใช้อยู่ 2 ตลาดนี่ค่ะนะคะนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง upbit กับ KU โอเคนะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะสำหรับหลายท่านที่ถามมาเนาะระหว่าง KU กับ upbit นั่นเองค่ะ แต่ว่าใช้นะคะใช้ 2 ตลาดคู่กันก็ดีค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ